มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก
ทำไมเจ้าถึงโกรธล่ะ
ผู้อาวุโสจี้
เสี่ยวฮานเสี่ยวหยุน อย่าสู้กันอีกเลย
ผู้อาวุโสจี้ อย่าบอกข้านะ ว่าท่านต้องการขัดขวางข้า
คารวะผู้อาวุโสจี้
เสี่ยวหยุนดีที่สุด แต่เสี่ยวฮาน ทำไมเจ้ายังเป็นแบบนี้ อย่าทำอะไรซีซัว
ผู้อาวุโสจี้ ท่านกำลังขู่ข้าหรอ ข้าขอโทษ แต่ข้าไม่ต้องการฟังเรื่องไร้สาระนี่ ไปลงนรกซะ
หืม โอ้ จริงเหรอ
อะไรกัน ขึ้นมา
ถ้าเจ้าไม่แสดงความเคารพ งั้นในฐานะผู้อาวุโส ข้าจะสอนบทเรียนแก่เจ้า
จี้เฉียนรั่ว เจ้าไม่กล้าหรอก เจ้าอย่าหนีนะ
หยุนหยุนน้อย เขาจะติดอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงอย่างมาก ถ้าหยุนหยุนถูกจับอีกรอบ ข้าจะไม่ทำอะไรแล้ว
ขอบคุณผู้อาวุโสสำหรับความช่วยเหลือ เพราะว่าเวลากำลังจะหมด ผู้เยาว์ต้องขอตัวก่อน เซี่ยเอ๋อ ไปกันเถอะ
ตกลง ความรู้สึกที่ไม่ได้ติดหนี้นี่ช่างสดชื่นนัก ครั้งหน้า ข้าจะทำบางอย่างที่ข้าต้องการทำ พี่หยุน เหงื่อท่านออกเยอะจัง มันต้องเป็นเพราะว่าท่านวิ่งต่อเนื่องกัน สามสี่ ชั่วโมงโดยไม่พักใช่ไหม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ